สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Teena สาวใต้ตัวใหญ่ๆอีกแล้วนะคะ เราไม่ได้พบกันนานเลยนะคะ วันนี้ Teena จะ มากินหมึกย่างอะค่ะเป็นการน้ำจิ้มอันนี้นะคะน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม Teena ทำน้ำจิ้มขี้โตอะค่ะ ไม่ใส่น้ำตาลใช้ยาหวานแทนนะคะนี่ก็ใส่น้ำปลาพริกซึ่งกากระเทียม ซึ่งกาย่างหมึกสดๆเลยค่ะ เดี๋ยวให้เลยนะคะ เดี๋ยว Teena จะให้เลย อันนี้ค่ะ วันนี้น้ำจิ้มเราทำเองนึ่งกาผักก็มีสลัดคอสแล้วก็ผักสลัดนี้นะคะ ซึ่งกา หมึกย่างสดๆเลยค่ะ แต่ว่ามันไม่ใจเป็นๆนะคะ <laughs> เดี๋ยวกินให้ดูนะคะ โอ้เดี๋ยวยกให้ดูนะ อันนี้ค่ะย่างสดๆเลย หอมมากเลยค่ะ ร้อนมากด้วย เป็น น้ำจิ้มนะคะ ร้อนค่ะ อันนี้น้ำจิ้มนะคะ อันนี้ค่ะ น้ำจิ้มไม่ใส่ผงชูรสนะคะ ใช้งาหวานแทนความหวาน อืมบัวค่ะ ย่างสดๆเลยค่ะ กินแบบเรียวๆ นี่ค่ะ ใช้ในนี้ก็ได้นะคะ พอดี Teena ไม่ได้ถ่ายคลิปนานเลยเนาะ เพื่อนๆอย่าลืมกันนะคะ ช่อง Teena สาวใต้ตัวใหญ่ๆค่ะ อืม ไอ้นู่นถูเลยค่ะ อันนี้นะคะมั้ง โอ้มีไข่มันด้วยค่ะ อืม อร่อยๆค่ะ
อย่าดุมลูกพี่อ่ะเล็กๆก็ รู้มือจะมีนี่เรารู้ว่าเขาจะมีอ่ะน้อง มีว่าเขาคน มานั่นเก๋ว่าหรือว่าเขาคนเดียวที่แบบนี้
อืม พ่อกินแบบเกาหลีนะคะ เดี๋ยวนะจะห้อยดู ไอ้น้ำจิ้มเป็ดมา นี่ค่ะน้ำจิ้มที่น้าทำเองนะ ว้าว อืม ร่อยมากค่ะ เดี๋ยวก็มึกก่อนนะคะ อ๋อมึกมาเหรอ ไม่ปื้อค่ะ มึกไข่นะคะมาอีกเดี๋ยวกินได้ค่ะ ว้าว ย่างไปพังกินไปพังค่ะ
เดี๋ยวก็มีที่เดียวเลยแล้ว วันนี้กี่เดือนเนี่ย เดี๋ยวมันก็ได้ มาแต่มีไม้มาเกิน แต่มีไม้มาหนักจี
ก็มา เผ็ดจนหมุกเลยค่ะ ได้ในนี้นะ
เดี๋ยวมันนั่นนั่นหยดนั่นเป็นหยด
ว้าวลองดูเนี่ย ยายปันปันดูนะ ไม่ปื้อค่ะแจ้งหรอก ว้าวขอค่ะแต่ว่า อายกำใหญ่เลย อืม อ๋อฟิน ร่อยมากค่ะ อืม รสน้ำจิ้มตะกี้
รถไฟแล้วมันก่อนช่อง
เขาอยู่ด้านในค่ะ นี่นะ อร่อยมากค่ะ แอมเต็มเลือดเต็มเลือดค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบช่องTeenaสาวใต้ตัวใหญ่ๆค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย